สวัสดีครับจากเราช่อง Volunteer of the Sea นะครับวันนี้ก็ วันนี้ตรงกับวันที่แปดนะครับเดือนมิถุนายนก็ ตรงกับวันเอ่อวันทะเลโลกครับผมก็ วันนี้ก็ เอ่อมีมากับเอ่อบางไหวนะครับแล้วก็มากับน้องนัทนะครับแล้วก็ วันนี้เรามาซึ่งจุดที่เราเห็นเนี่ยเหมือนที่บางบ่อนะครับแต่แรกเราคิดว่าไม่มีขยะแต่ว่าขยะเยอะมากครับเพราะว่ามันติดตามซอกหินต่างๆนะครับที่ว่า มาซัดอยู่ข้างในแล้วเราต้องคอยเอามือเก็บออกมาครับก็ <coughs> วันนี้เรามาทำกิจกรรมกันนะครับเพราะว่า ตรงกับวันทะเลโลกครับก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับเกี่ยวกับ การ ดูแล นะครับดูแลสิ่งแวดล้อมดูแล ทรัพยากรทางธรรมชาติแล้วก็ทางทะเลนะครับ
ฮะ ก็เดี๋ยว น้ำนี่
ครับวันนี้ก็อันนี้น้องนัทนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมกับวันทะเลโลกนะครับ
โลกนะครับผมรักโลกครับ
ครับวันนี้เราก็มาเก็บ จึงจุดที่เราเห็นตอนแรกเราคิดว่าไม่มีขยะนะครับนี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่คือขยะทั้งนั้นเลยครับผม
SeaWorld SeaWorld รักทะเลนะครับ SeaWorld นะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับก็เห็นไหมครับนี่ขยะเยอะมากครับขอบคุณนะครับ
มาก
เห็นไหมซึ่งซึ่งอยู่ข้างในนี่คือเยอะมากครับ
ที่แพนกล้องข้างล่าง
มันมาติดนะครับนี่ข้างในนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งขยะเหล่านี้มัน
คือมัน
เป็นขยะที่ ทะเลซัดเข้ามาติดแล้วอยู่ข้างในนะครับออกยากมากครับ
มันเอื้อมไม่ถึง
เอาชาเย็นไหม แนะนำเลย
ฮะ
น้ำเลย
เอาสปอนเซอร์ก็ได้ ซึ่งวันนี้ของทุกปีนะครับวันที่แปดมิถุนายนนะครับตรงกับวันทะเลโลกครับก็ เออเราก็มาทำกิจกรรมนะครับ ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรทางทะเลนะครับก็
เอานมเย็นชาเย็นดีกว่าไหม
ฮะ
สปอนเซอร์ร้านเซเว่นไม่มี
อ๋อเอานี่ก็ได้บางเอ่อเฮโรบอยหวานก็ได้ครับขอบคุณครับบาง นัดเอาน้ำอะไรฮะ
ทำอะไรก็ได้เอา ชาเย็นก็ได้บัง
นี่นะครับซึ่งซึ่งตอนแรกเราคิดว่า ไม่มีขยะนะครับแต่ว่าขยะเยอะมากครับผม ขยะเหล่านี้มันมันติดตามซอกหินคือติดมานานแล้วก็พอติดปุ๊บมันออกไม่ได้ ทะเลมันซัดติด อ่าเข้าไปข้างในนะครับ ก็ เหมือนที่ผมบอกแหละคร่าวๆนะครับเพราะว่า ปัญหาขยะที่เราคิดอ่ะมันไม่ใช่ ขยะเหล่านี้ถ้าเกิดมันกลับคืนสู่ทะเลนะครับมันก็จะมี ผลกระทบต่อสัตว์ทะเลนะครับ เอ่อคุณทราบไหมว่าพวกปลาวาฬที่มันตายพวกเต่าทะเลที่มันตายเพราะอะไร ก็เพราะจากขยะเหล่านี้แหละครับ ที่ลงทะเลไปแล้วเขาก็ไม่รู้เขากินเข้าไปทำให้เขาเสียชีวิตนะครับ ต่างๆนะครับ คือเราอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ ทุกคนช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนมือนะครับ เพราะว่าตัวผมเองนะผมอยากให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่หนึ่งในสามที่ว่าขยะทะเล ลดลงนะครับนะก็อยากฝากตรงจุดนี้ด้วยครับทุกคน ขอให้ทุกคนช่วยคนละมือมันก็สักวันมันก็ ทรัพยากรทางทะเลก็จะกลับคืนมาครับผม ก็วันนี้ขอบคุณมากครับนะครับกับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมวันทะเลโลกนะครับ ก็ <coughs> ฝากด้วยครับ นี่นะฮะ ซึ่งเราเห็นว่าไม่มีขยะแต่ว่าขยะเยอะมากครับ
ที่อยากให้แบบว่า ตอน เรามีภาพก่อนหน้าใช่ปะที่ตรงนี้มันเกลี้ยงใช่ไหม แล้วก็เป็นภาพที่แบบว่า
เอาเอาเอาใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่นะเสือ ฮะ อยู่ข้างล่างใช่ไหม เอาทิ้งกันแหละ อืมใช้ได้เนี่ย <coughs> อ๋อภาพก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็คือภาพที่แบบเราคุดขยะขึ้นมาเรียงแบบ
ได้เดี๋ยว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 
เห็นภาพว่ามันเยอะ
เดี๋ยวถ่ายไว้ครับได้ครับได้ครับ ก็ <coughs> รู้สึกดีใจครับผมก็ไม่ขออะไรมากครับที่ผมทำมาคือ ขอให้ทุกคนมีความรับผิดชอบนะครับ มีความรับผิดชอบต่อ คือเวลา คุณกินอาหารคุณซื้ออะไรก็ขอให้ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางแล้วก็ ขอให้ทุกคน ลดการใช้แก้วพลาสติกนะครับเวลาไปซื้อกาแฟ ให้ใช้แก้วที่เราเตรียมไปก็ได้นะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนใช้ถุงผ้านะครับพกถุงผ้าก็จะช่วยการเพิ่ม เอ่อ ขยะได้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยวันนี้นะครับก็ <coughs> แล้วก็ฝากโครงการ เอ่อ ฝากโครงการบริจาคเปลือกหอยนะครับของปูเสฉวนด้วยนะครับ ของเอ่อพี่โบ๊ทขยะมอสุมแล้วก็ของบางไหวนะครับ ใครมีเปลือกหอยเรารับบริจาคนะครับติดต่อไปที่บางไหวกับพี่โบ๊ทได้เลยนะครับ เราก็จะนำเปลือกหอยไปคืนบ้านให้กับปูเสฉวนนะครับวันนี้ วันนี้ก็ขอบขอบคุณน้องนัทมากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ครับ <coughs> เห็นไหมฮะอันนี้ ซึ่งตอนแรกเรามองดูว่าไม่มีขยะนะครับแต่พอ เราเก็บจริงๆมันติดตามซอกหินเยอะมากๆนะครับ เยอะจริงๆครับวันนี้ ก็รู้สึกดีใจครับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมวันทะเลโลกนะครับโอเคครับ <coughs> ก็ สุดท้ายนี้ขอฝากช่อง Volunteer of the Sea ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ